ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บ novel นะครับตอนที่ 178 แบ็คนำเบอร์ปะทะกองทัพพลจักรวรรดิ กำลังพลที่แข็งแกร่งในการต่อสู้ทางอากาศก็มีอยู่ในกองพลสัตว์อสูรอย่างไรก็ตามนั่นก็เป็นไปได้เพียงแค่ให้ตั้งหลักที่มั่นคงเท่านั้นสำหรับสัตว์อสูรที่ด้อยกว่าในด้านความสามารถในการบินอย่างต่อเนื่องการต่อสู้บนท้องฟ้าก็ทำให้พวกเขาเสียเปรียบเป็นอย่างมากท้ายที่สุดจุดลงจอดของพวกมันคาดเดาได้ง่ายๆพวกเขาจะถูกลอบโจมตีและนั่นก็เป็นจุดสิ้นสุดของพวกเขาอย่างไรก็ตามเบอร์เซิร์กสัตว์อสูร 7,700 ตัวและบีทแมน 4,500 ตัวก็ได้หันไปที่ท้องฟ้า จนถึงตอนนี้พวกมันจำเพื่อนและแยกแยะศัตรูออกไม่ได้และได้โจมตีพวกกันเองพวกเขาถูกขับไล่ออกไปที่ดาดฟ้าของเรือเหาะ200 ลำซึ่งมันก็เป็นจุดที่คุณแทบจะเรียกได้ว่ามันกว้างและมันก็ไม่แคบแต่ก็ไม่กว้างพอที่จะเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาทำตามสัญชาตญาณและเริ่มแสดงความแข็งแกร่งแต่ทุกคนก็ได้หันไปทางท้องฟ้าเหตุผลนั้นก็เรียบง่ายและชัดเจนสัญชาตญาณของพวกมันก็ลุกขึ้นเป็นไฟคล้ายกับรากพื้นฐานของความหวาดกลัวอันตรายพวกเขาสังเกตเห็นว่ามันกำลังใกล้เข้ามา เทสลาซ่าก็แค่ทำหน้าบึ้งใส่พวกเขาอย่างไม่สนใจ สิ่งที่เธอเห็นก็คือกลุ่มคนที่โง่เขลาที่ฟาดฟันบนเรือเหาะที่เธอกำลังวางแผนที่จะนำไปเสนอต่อจอมารริมเมอร์ลูเจ้านายของเธอจากนั้นเธอก็ได้เบื่อหน่ายกับกลุ่มสัตว์ร้ายที่มองเห็นแล้วได้บินเข้ามาหาเธอและเธอก็คิดในใจว่า เฮ้ยมันแย่มากถ้าฉันไม่ได้ทำความสะอาดให้มันเสร็จเร็วๆนี้ ฉันก็คงจะถูกปกคลุมไปด้วยความสกปรก และแม้ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายแต่ก็ตัดสินความโง่เขลาของความโง่เขลาในการฆ่าตัวตายอย่างผิดๆว่าโง่แค่ไหนแต่แล้วถ้าพวกเจ้าเป็นบ้าไปแล้วข้าก็เดาว่ามันจะช่วยอะไรไม่ได้อย่างน้อยที่สุดก็ยอมรับพรเมตตาของฉันซะเมื่อคิดอย่างนั้นโดยไม่ลังเลหรือไม่ถูกต้องเธอจึงได้ปล่อยเรสตีฟในสถานที่ที่เรือเหาะอัดแน่นเรือเหาะทุกลำที่อยู่ภายในขอบเขตของทรงกลมที่สมบูรณ์แบบนั้นได้ถูกทำลายฆ่าชีวิตไป รังสีมรณะก็ยังส่งผลกระทบต่อมหาสมุทรและสัตว์ทะเลที่อยู่ในบริเวณทั้งหมดก็ได้เสียชีวิตไปกับกองพลทหาร และในตอนนั้นเวนอมก็พูดว่า ทนหน่อยไม่ได้เหรอเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงด้วยวิธีนี้ได้ไหม เวนอมก็ได้ถามเทตราซ่าอย่างงุนงง และเทตราซ่าก็ตอบว่า คุณยังไม่ดีกรุณาดูให้ดีๆว่ามีผู้รอดชีวิตบางคนเห็นไหม เธอก็ได้พูดพลางหัวเราะเยาะความตื้นเขินของเวนอม ประสบการณ์ของเวนอมนั้นมันน้อยมาก การรับรู้ญาณเวทของเทตราซ่าได้จับผู้ที่รอดชีวิตได้หลายคนอย่างแน่นอน สมาชิกของกองพลสัตว์อสูรที่ได้กลายเป็นสัตว์อสูร พวกเขาได้ถือครองคุณสมบัติทั้งสัตว์ประหลาดและสัตว์ร้าย เนื้อของร่างกายของพวกเขาได้ผูกพันเอาไว้ในปัจจัยใหญ่ กล่าวในหนึ่งก็คือพวกเขาไม่สามารถทนต่อ เดสตีฟได้แม้ว่าพวกเขาจะได้รับกำลังของสัตว์อสูรด้วยฐานะของมนุษย์ แต่ในท้ายที่สุดร่างกายของพวกมันก็ได้ถูกทำลายโดยรังสีมรณะ กล่าวในหนึ่งก็คือผู้ที่รอดชีวิตจากผลคาถานี่ก็คือ แบบฟอร์มวิญญาณหรือก็คือผู้ที่มีความเข้ากันได้ดีกับธาตุของปีศาจไม่สิพวกเขาก็อาจจะเป็นนักปราชญ์ที่ได้รับการควบคุมร่างกายอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าในกรณีใด เฉพาะผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดเท่านั้นที่จะสามารถทนได้ และต่อมาเวนอมก็พูดว่าผู้รอดชีวิตงั้นเหรอน่าสนใจดูเหมือนว่าพวกเราจะได้สนุกกันด้วยดวงตาของเวนอมที่จางลงในขณะที่เขายิ้ม และเขาก็ได้ย้ายไปที่ผู้ใต้บังคับบัญชาที่พร้อมสำหรับการต่อสู้ อาจกล่าวได้ว่าในขณะนั้น ราชาสัตว์อสูรกาดิมได้เข้าใจของความหมายที่แท้จริงของความหวาดกลัวและอันตราย ในช่วงกลางของการจัดรูปแบบของพวกเขาลูกน้องของกาดิมก็ได้เริ่มหลั่งเลือดเมื่อพวกเขาได้เริ่มตกลงมาผู้รอดชีวิตมีจำนวนน้อยกว่า100 คน ในการเริ่มต้นผู้ใต้บังคับบัญชาของกาดิมเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมชาติของเขาที่ต่อสู้เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่มาหลายสิบปี คราวนี้ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนามาเป็นอัศวินคิเมล่าและเนื่องจากว่าพวกเขาขาดแคลนกองพลสัตว์อสูรที่อ่อนแอลงอย่างมากพวกเขาได้รับทักษะพิเศษ การจัดการกับร่างกายโดยผ่านไปโดยที่ไม่เคยใช้มัน เนื่องจากว่าอยู่ในระดับที่แม้แต่อัศวินคิเมล่าก็ยังคงต้องตาย ไม่จำเป็นต้องสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่นๆ ความโกรธและตกใจและหวาดกลัว อารมณ์เหล่านั้นได้ปลูกเร้าในใจของกาดิม ด้วยการไล่คาถาเพียงแค่ครั้งเดียว และกองกำลังส่วนใหญ่ของพวกเขาก็ได้สูญหายไป มันเป็นคาถาที่ทรงพลังมากจน Magic Barrier ที่ใช้ต้านทานเวทมนต์ได้ไร้ประโยชน์ก่อนหน้านั้น ประการแรกนักเวทชั้นยอดได้ถูกย้ายไปยังเรือเหาะที่อยู่ด้านบน และด้วยเหตุนี้ความผิดพลาดนี้จึงทำให้แนวป้องกันของเรือเหาะ200 ลำ ที่อยู่เหนือระดับน้ำได้อ่อนแอลงอย่างมาก กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ความผิดพลาดของกาดิม หากศัตรูเป็นปีศาจชั้นสูงก็จำเป็นต้องสันนิษฐานว่าพวกเขาจะใช้เวทมนต์โจมตีในวงกว้าง ไม่ว่าในกรณีใดแม้ว่าการใช้เวทมนต์ที่ทรงพลังนั่นมันเกินความคาดหมายแต่จำนวนผู้ที่รอดชีวิตก็เกินความคาดหมายและกาดิมก็คิดในใจว่าพวกเจ้าจะต้องรับผิดชอบเหล่าเดมอนพวกเขาไม่เคยหยุดและคิดว่าใครเริ่มการต่อสู้ราชาสัตว์อสูรเดรัจฉานกาดิมได้คำรามและเป็นอาวุธระดับก๊อดได้โอบกอดร่างกายของเขาด้วยพลังของสัตว์อสูรที่อยู่ภายในร่างกายแต่ต่างจากเผ่ามนุษย์อสูรมันเป็นความสามารถที่ได้รับมาจากการปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เชี่ยวชาญในการต่อสู้และร่างกายของกาดิมก็เริ่มเปลี่ยนไปเสียงคำรามก็พร้อมกับเหล่าลูกน้องของเขา100นายอัศวินคิเมล่าได้ปลดปล่อยพลังของพวกเขาออกมาจากนั้นประตูบนเรือเหาะก็ได้เปิดออกและเหล่าอัศวินคิเมล่าก็ได้กระโดดออกไปและขึ้นไปบนท้องฟ้าจากนั้นราชาปีศาจและเหล่าอสูรก็ได้เข้าปะทะกันเมื่อมองลงมาจากด้านบนก็คือลอร์ดนาคาเทสลาซาที่เผชิญหน้าและยอมรับสายตาอันเคียดแค้นของราชาสัตว์อสูรกาดีมที่จ้องมองมาที่เธอจากดาดฟ้าของเรือเหาะด้านหลังของเทสลาซาก็มีปีศาจ100ตนและทำนองเดียวกันกาดิมก็มีผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา100คนอัศวินคิเมล่ากองกำลังที่แข็งแกร่งได้เข้าปะทะกันดูเหมือนว่ากำลังจะรอการประลองครั้งสุดท้าย และเทสลาซาก็ได้พูดว่าดีใจด้วยนะเวนอมตาเธอแล้วฉันจะเพลิดเพลินไปกับอาหารมื้อนี้สำหรับเราลูกน้องของคุณมันก็สมบูรณ์แบบมันมีอยู่หนึ่งอันสำหรับคุณแต่ละคนเพราะคุณจะต้องฆ่าผู้ที่พยายามจะหลบหนีจากน่านฟ้านี้หลังจากนั้นก็ใช้ปฏิบัติการตามคำพูดของฝ่าบาทริมุรุและทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครถูกฆ่าตายและเวนอมก็ตอบว่าท่านคิดว่าใครเป็นเจ้านายของพวกเราพวกเราก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นพอดีเช่นนั้นเทสซ่าก็ตอบว่าใช่เจ้าพูดถูกเจ้านายของเรา เหล่าปีศาจก็ต้องการที่จะเห็นด้วยกับคำพูดของเวนอมแต่เทสซ่านั้นน่ากลัว และเหล่าอัศวินปีศาจก็ได้พึมพำด้วยเสียงที่ต่ำเทาและเทสซ่าก็ได้หลีตาลงและเขาก็พูดว่า เงียบไปเลยไอ้พวกโง่ถ้าพวกเราคนใดคนหนึ่งถูกฆ่าพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะทำเพื่อนายท่านของพวกเราถ้าเข้าใจแล้วก็ลุยเลยพอได้ยินเทสซ่าพูดเช่นนั้นเวนอมก็คิดในใจว่าอะ ฉันไม่ได้ผิดเหรอและไม่ได้รับความผิดชอบด้วยเหรอโดยไม่ได้สนใจเวนอมที่กำลังจะพูดจาในซีนนี้ภายใต้คำสั่งของเทสทาซ่าเหล่าอัศวินปีศาจก็ได้เริ่มเคลื่อนไหว ผู้ติดตามของพวกเขาเทสทาซ่าเช่นเดียวกันกับกาดิมพวกเขาก็ได้เริ่มเปลี่ยนตำแหน่งบนดาดฟ้าเรืออีกลำและได้เริ่มเผชิญหน้ากันในตอนนั้นกาดิมก็ได้พูดว่าฉันคือแม่ทัพของกองทัพจักรวรรดิผู้บัญชาการกองพลสัตว์อสูรราชาสัตว์อสูรกาดิมพออีกฝ่ายแนะนำตัวเสร็จเทสทาซ่าก็ได้แนะนำตัวของเธอเอง ข้าก็คือข้ารับใช้ที่ต่ำต้อยและซื่อสัตย์ของจอมมารริมุรุลอร์ดนักฆ่าเททราซ่า ในการร้องขานชื่อของกาดิมเททราซ่าก็ได้ตอบกลับอย่างสง่างามดังนั้นการต่อสู้กันจึงได้เริ่มต้นขึ้นและจบลงในทันทีและกาดิมก็ได้ตะโกนด่าเททราซ่าว่าให้ตายเถอะเจ้าปีศาจโสโครกสุดยอดของขวัญทางเลือกเปิดใช้งานรับไปเถอะความโกรธของราชาสัตว์เดรัจฉานราชาสัตว์เดรัจฉานผู้นี้หลังจากที่ตะโกนเช่นนั้นร่างกายของราชาแห่งสัตว์อสูรกาดิมที่สวมชุดเกราะระดับกอดได้ส่องแสงไม่สามารถต้านทานดาบใหญ่ทมิฬเดดเบสของเททราซ่าได้และถูกหั่นเป็นชิ้นๆมันคือดาบแห่งความตายที่ได้ก่อตัวขึ้นมาจากเปลวไฟสีดำที่ควบแน่นซึ่งมันได้กลายเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดใช้งานสติ๊กแห่งความตายผลการทำลายล้างของ ultimate skill ของเททราซ่าได้รับทันที หลังจากที่เธอได้ขึ้นไปเป็นราชาแห่งนรกเบอร์เลียวและกาดิมก็ได้เสียชีวิตทันที ราชาแห่งนรกเบอร์เลียวนั้นคล้ายคลึงกับทักษะของลูเมนาทั้งควบคุมชีวิตและความตายอย่างไรก็ตามตรงกันข้าม มันเน้นไปด้านความตายมากกว่าจากข้อมูลดังกล่าวก็อาจจะถือได้ว่าด้อยกว่าทักษะขั้นสูงสุดของลูเมนาสราชาแห่งตัณหาแอดโมเดียสแต่ถ้าใครพิจารณาถึงศักยภาพการต่อสู้เท่านั้นก็ไม่มีจุดด้อยที่ชี้ให้เห็น แม้ว่าตัวเททราซ่าจะหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ร้ายแรงแต่เททราซ่าก็ไม่ได้จริงจังเลย เธอได้เหวี่ยงดาบด้วยความตั้งใจที่จะปิดปากของเขาทว่ามันกลับจบลงด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวไม่ว่าในกรณีใดสำหรับ ราชาแห่งสัตว์อสูรกาดิมนั้นคู่ต่อสู้ของเขามันแข็งแกร่งเกินไป หากสิ่งนี้เกิดขึ้นก่อนจะได้ขึ้นเป็นจอมมารที่แท้จริงของเธอมันก็อาจจะเป็นการต่อสู้ที่ดีขึ้นเล็กน้อยแต่เทตาซ่าที่ขึ้นไปเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างจอมมารที่แท้จริงแต่สำหรับปีศาจผมแดงตัวหนึ่งเธอก็ยังคงไม่มีอะไรที่จะเอาชนะได้ และในตอนนั้นกาดิมก็ได้พูดว่า จอมมารจีคิมสันและซาลาคุณแข็งแกร่งเกินไปแม้แต่ลูกน้องของฉันพวกเขาก็จะกาดิมก็ได้พูดด้วยพลังเฮือกสุดท้ายของเขาไม่ว่าความหวังของเขาจะพังทลายลงแล้วไม่มีทางที่ทหารคนใดจะสามารถเอาชนะเหล่าอัศวินปีศาจได้และพ่ายแพ้อย่างแน่นอนและมันก็เป็นการต่อสู้ที่ดีพอสมควรแต่ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้ลงเอยด้วยค่าประสบการณ์สำหรับเหล่าปีศาจและต่อมากาดิมก็ได้พึมพำอีกว่าเป็นไปได้ยังไงกันฝ่าบาทข้าขอโทษดังนั้นแม้แต่ชนชั้นสูงแม้แต่ตามมาตรฐานของจักรพรรดิ ราชาแห่งอสูรกาดิมก็ต้องเผชิญหน้ากับจุดจบอันน่าเศร้า และด้วยเหตุนี้ กองพลสัตว์อสูรจึงได้ถูกทำลายล้างและถูกกวาดล้างลงพื้นพิภพ และในตอนนั้นเททาซ่าก็ได้เหลือบไปมองรอบๆตัวเธอและเปิดใช้ยานเวทรอบรู้เพื่อที่จะให้แน่ใจว่าไม่มีสัญญาณแห่งชีวิตเททาซ่าจึงได้ออกจากเรือเหาะไป แม้ว่าเธอจะเห็นว่าไม่จำเป็นแต่เธอก็ได้ออกไปช่วยเหลือคนอื่นๆ และเหล่าอัศวินปีศาจก็ได้ตามหลังเธอมาด้วยในตอนนั้นเวนอมก็ได้คิดในใจว่าคิดอย่างไรฉันก็ไม่ได้พัดเวนอมก็ได้บ่นแต่ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วหลังจากที่เททอซ่าได้ไปแล้ว ผู้ชายคนเดียวที่ได้เดินออกมาจากเรือธงเขาได้สอดส่องไปบนท้องฟ้าหลังจากที่ได้ยืนยันว่าปีศาจได้ออกไปแล้วเขาก็ได้พูดว่าโอ้เด็กแม้แต่คนที่ยอดเยี่ยมอย่างฉันก็ยังไม่สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดแบบนั้นได้แต่ได้ใช้เวลาที่สมบูรณ์แบบ ฉันกะว่าจะฆ่ากาดีมแต่ดูเหมือนว่าเขาจะทำอาหารของฉันเสร็จแล้วและฉันก็จะกินในตอนนี้ด้วยคำพูดอย่างนั้นเขาจึงได้กลืนกินซากศพของกาดีมที่ถูกผ่าครึ่งอย่างละโมบอย่างตะกาตะกาม ชายคนนั้นได้กลืนกินศพของกาดีมและพลังงานก็ได้เริ่มหลั่งไหลเข้าไปสู่ร่างกายของเขาพลังอันยิ่งใหญ่ที่สะสมเอาไว้และเขาก็ได้พูดออกมาว่าฮือฮือมันพอดูได้แต่นั่นก็ไม่เพียงพอฉันเดาว่าฉันทำได้แค่อยู่เงียบๆในตอนนี้เขาบ่นพลางถือชุดเกราะระดับกอที่กาดีมเคยสวมใส่อยู่ในมือของเขา และเขาก็ได้ถ่ายเทพลังงานเข้าไปชุดเกราะนั่นก็ได้สั่นไหวราวกับว่ามันยอมรับผู้ชายคนนี้เป็นเจ้านายคนใหม่เลยเริ่มซ่อมแซมตนเองให้เหมือนใหม่และผู้ชายคนนั้นก็ได้สวมชุดเกราะไว้บนตัวของเขาด้วยใบหน้าที่ดูเป็นธรรมชาติร่างกายของเขาก็ได้ถูกปกคลุมอย่างสมบูรณ์หมวกก็ได้ปกคลุมใบหน้าของเขาเพื่อปกปิดตัวตนของเขาชายคนนั้นก็ได้พยักหน้าและได้ออกจากที่เกิดเหตุและมุ่งหน้าไปยังในรูปแบบเวทมนต์ถ่ายโอนบนเรือเหาะ และต่อมาบทได้ตัดมาฝั่งของอัลติมาและคาเรล่าตามคำสั่งของเดียโบก็ได้มุ่งหน้าไปยังจักรพรรดิลูดาล่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดมันก็มีความจำเป็นต้องทำความสะอาดขยะจุกจิกเพื่อที่จะระบายความหงุดหงิดที่ไม่สามารถเห็นเจ้านายอันเป็นที่รักของพวกเขาได้ลงมือต่อสู้พวกเขาก็ต้องการกำจัดขยะหากว่าพวกเขาได้ตรวจสอบพวกมันบนเรือเหาะแต่ละลำก็มีเกราะป้องกันที่ห่อหุ้มเอาไว้อุปสรรคต่างๆก็ได้ก่อตัวขึ้นเป็นรูปแบบป้องกันหลายชั้นและแม้แต่เวทมนต์นิวเคลียร์ก็ยังพิสูจน์แล้วว่ามันไร้ประโยชน์ เป็นส่วนใหญ่เช่นเดียวกันกับที่ดีอาโบได้แสดงให้เห็นก่อนหน้านี้ถ้าคุณได้รวบรวมพลังเวทมนต์มันก็เป็นไปได้ที่จะทำลายส่วนหนึ่งของบาเรีย แต่ว่านั่นมันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับความเข้าใจร่วมกันที่อัลติมาและคาเรล่าได้เข้าไปถึงดูเหมือนว่ากองกำลังต่อสู้หลักจะได้มารวมตัวกันบนเรือธงของจักรพรรดิและในกรณีนี้พวกเขาก็จะโจมตีที่นั่นก่อนรวมทั้งเหล่าเจ็ดปีศาจผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ช่วยของเดียโบเวนอมคาร์ดเอลผู้ช่วยของเททราซ่ามอสคาร์ดเดยุกและชิเอ็นคาร์ดบารอนผู้ช่วยของอัลติมาเวลอนคาร์ดมาฟีดและซอนด้าบารอน และผู้ช่วยของคาเรล่า อาเกล่าและเอสพีเป็นไว้เขา แต่ละคนก็มีพละกำลังรบมหาศาล พวกมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งยมโลก อย่างไรก็ตาม ความแตกต่างในชั้นคลาสมันก็ได้สะท้อนความแตกต่างในด้านความแข็งแกร่ง การปฏิบัติการทางการทหารในครั้งนี้คำสั่งสูงสุดก็คือห้ามให้แม้แต่คนเดียวต้องตาย ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถประมาทได้ ในด้วยเหตุนั้นอัลติมาจึงได้สั่งออกไปว่าซอนด้าไปกำจัดคนอื่นที่ไม่ใช่เรือธง ถ้าเป็นไปได้ก็ได้เข้าร่วมกับมอสและสนับสนุนเขา ไม่เจอใครที่แข็งแกร่งขนาดนั้น แต่อย่าประมาทโอเคไหมพอดิเช่นนั้นซอนด้าก็ตอบว่าแน่นอนท่านอัลติมาซอนด้าผู้นี้จะดำเนินการอย่างรวดเร็วตามคำสั่งของท่าน อัลติมาก็ได้ออกคำสั่งให้ซอนด้ากำจัดศัตรูทั้งหมด และเหล่าอัศวินปีศาจ600 ตนก็ได้กระจายออกไปโดยรอบและสร้างบาเรียขึ้นมาเพื่อหยุดการหลบหนี ส่งผลให้ยากที่จะหลบหนีออกจากการต่อสู้รบบนท้องฟ้า อัลติมาก็ยังคงมีแรงจูงใจซ่อนเร้นเอาไว้ในการจัดการกับศัตรูอย่างรวดเร็ว และเพื่อที่จะไปดูความยิ่งใหญ่ของเจ้านายของเธอ พร้อมกับดิอาโบ ในขณะที่เธอกังวลเกี่ยวกับซอนด้า ความสนใจส่วนตัวของเธอก็มีความสำคัญเป็นอันดับแรก ที่อัลติมาได้กำหนดเอาไว้ ดังนั้นพวกเขาจึงได้ย้ายไปทำความสะอาดเหล่าลูกปลาเล็กปลาน้อย เพื่อที่จะโค่นเหยื่อของตนเองลง พวกเขาจะได้มุ่งหน้าไปยังชั้นบนของเรือธงที่จักรพรรดิอยู่ และทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าเผชิญหน้ากัน เจ้าแห่งความเจ็บปวดอัลติมา และเจ้าแห่งการทำลายล้างความอันตรายคาเรล่า เช่นเดียวกันกับเวลอน อาเกล่าและเอสพี ได้เผชิญหน้ากับฝ่ายของจักรวรรดิอัศวินของจักรพรรดิลูดาร่าและอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุด10อันดับ ผู้เวทาของจักรพรรดิหมายเลข1 ถึง 10ที่นำโดยผู้หมวดคอนโด การต่อสู้อย่างเด็ดขาดก็กำลังจะคลี่คลายแล้ว จักรพรรดิลูดาร่าได้รับการคุ้มครองในราชาแห่งปราสาท การป้องกันของมันก็สมบูรณ์ ไม่มีใครสามารถทำลายมันได้ อย่างไรก็ตามมันก็มีเงื่อนไข พลังงานสำหรับการใช้มันจะเกิดขึ้นจากความภักดีของผู้ที่อยู่รอบๆจักรพรรดิ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ภักดีจะต้องอยู่ในบริเวณใกล้เคียงของจักรพรรดิ แล้วเงื่อนไขอื่นก็คือ การป้องกันนี้จะเป็นบาเรียที่สมบูรณ์แบบอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม ระหว่างการเปิดใช้งานการโจมตีและการกระทำทุกรูปแบบจะถูกห้าม ความสามารถนี้ก็เป็นทักษะขั้นสูงสุดของผู้พิทักษ์ปราสาท ของคิงมิคาเอล นั่นคือเหตุผลหลักที่กีไม่ได้มุ่งหน้าตรงไปที่จักรพรรดิลูดาร่า มันก็เป็นความจริง แน่นอนว่านั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาหลบอยู่ด้านหลัง หลังจากที่เวลาผ่านไปหลายพันปี ดังนั้นจักรพรรดิลูดาร่าจึงไม่ได้เคลื่อนไหว ในช่วงเวลาที่เขาเริ่มดำเนินการรุกก็ได้หมายถึงการหายตัวไปของการป้องกันอย่างเบ็ดเสร็จ และในตอนนั้นจักรพรรดิลูดาร่าก็ได้พูดว่าเจ้าพวกแมลงอย่าได้เข้ามายุ่งกับการตระหนักถึงความทะเยอทะยานของฉันเหล่าอัศวินหลวงกำจัดเหล่าวายร้ายซะ จักรพรรดิลูดาร่าก็ได้ออกคำสั่งออกไป แล้วในตอนนั้นอัศวินของจักรพรรดิก็ได้ตอบกลับมาว่า ตามบัญชาของท่านเหล่าอัศวินผู้จงรักภักดีต่อจักรพรรดิก็ได้เริ่มดำเนินการตามคำสั่งทันทีหลังจากที่อัลติมาได้ยินเช่นนั้นเธอก็ได้พูดว่าเฮ้คาเรล่าไอ้แมลงที่ว่าเนี่ยเขาหมายถึงพวกเราหรือเปล่า พอในเช่นนั้นคาเรล่าก็ตอบว่าฮ่าฮ่าไม่มีทางใช่ไหมแต่ถ้าเขาเป็นคาเรล่าก็ได้ปฏิเสธคำถามของอัลติมาด้วยเสียงหัวเราะอย่างไรก็ตามดวงตาของเธอก็ไม่ได้หัวเราะมันได้ส่องประกายด้วยแสงอันตรายที่ดูราวกับว่ามันจะสามารถระเบิดได้ทุกเมื่อและในตอนนั้นก็ได้มีทหารของจักรพรรดิคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า จักรพรรดิได้สั่งการมาแล้วด้วยคำสั่งสั้นๆให้พวกเราได้กำจัดพวกหนอนแมลงของสิ่งที่รบกวนจิตใจเหล่านั้นคำพูดเหล่านั้นก็ได้กลายเป็นตัวกระตุ้นสำหรับอัลติมาและคาเรล่าคาเรล่าก็ได้พูดว่าพวกนายต้องตายให้หมดต่อด้วยอัลติมา นอนเหลอเมื่อกี้พูดว่านอนเหลอพวกมนุษย์โง่เขาจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดเขาจะทุบตีดวงวิญญาณของพวกเจ้าให้แหลกสลาย อัลติมาก็ได้โวยวายและคาเรล่าที่ดูสงบนิ่งแต่ว่าในใจของเธอก็สาบานว่าจะไม่ให้อภัยศัตรูเหล่านี้หากว่าความเมตตาคือการตายอย่างไม่เจ็บปวด การไม่ให้อภัยก็สูญเปล่าไปพร้อมกับความทุกข์ทรมานไม่ว่าจะด้วยวิธีใดความจริงที่ว่าพวกเขาจะถูกฆ่าก็ไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับผู้หญิงเหล่านี้อาจจะมีความแตกต่างกันแต่เหล่าปีศาจที่ติดตามพวกเขาก็ได้ตัวสั่นด้วยความกลัวจากออร่าของทั้งสองคน และในตอนนั้นเอสพีก็พูดว่า เอ๊ะอาเกล่านี่ไม่เป็นอันตรายต่อพวกเราด้วยเหรอพอเช่นนั้นอาเกล่าก็ตอบว่า ได้โปรดยอมแพ้เถอะ นอกจากนั้นเมื่อพิจารณาว่าเจ้านายของพวกเราถูกดูหมิ่นฉันก็เชื่อว่าพวกเราก็ควรจะลงโทษพวกเขาอย่างเหมาะสมพอเช่นนั้นเอสพีก็ได้ถอนหายใจเฮ้ออย่าบอกนะว่าตัวคุณก็สูญเสียมันเช่นกัน เมื่อเอสพีได้ตระหนักว่าตัวเธอไม่สามารถหยุดอาเกล่าที่สงบปกติจากการปลดปล่อยของความโกรธของเธอเอสพีก็ได้ถอนหายใจณจุดนี้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดทั้ง3คนการยอมแพ้ก็คือคำตอบที่ถูกต้องอย่างจริงจังและเวลอนก็มองไปที่การแลกเปลี่ยนบทสนทนาระหว่างไวเขาทั้งสองคน และเขาก็มองดูภายนอกอย่างไร้กังวลแต่ในใจของเขาอยู่ที่จุดสิ้นสุดของปัญญาผู้บังคับบัญชาของเขาจอมมารเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยโกรธเคืองเลยและเวลอนก็คิดในใจว่าคนโง่เขลาราคาที่พวกเจ้าต้องจ่ายสำหรับความโง่เขลาของเจ้าก็คือความตายของเจ้า ความน่ากลัวของผู้บังคับบัญชาของเขาเป็นสิ่งที่เวลอนได้คุ้นเคยเป็นอย่างดีและตามที่เวลอนได้คาดการเอาไว้ปีศาจแห่งต้นกำเนิดที่เก่าแก่ก็ได้ปลดปล่อยพลังแห่งความสยองขวัญของพวกเธอออกมา ก็สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ตอนหน้า